โอ้โห นี่ต้นสมอไทยฮะ อายุเจ็ดปีฮะ วันนี้พิเศษก็คือว่า เขามีลูก ร่วงเพียบเลยเดี๋ยวไปดูกันว่าโอ้โหเยอะขนาดไหน ต้นมันสูงฮะไม่ต้องคิดจะสอยฮะเนี่ยรอมันร่วงหล่นลงมาเองนี่ เพียบเลยเห็นไหมฮะ เนี่ย ช่วงนี้ฝนตกมีลมเนี่ย ร่วงแน่ๆนะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ ช่วงท่องไพรชมไม้ป่ากับน้าเล็กวันนี้ก็พามาชม ไม้ป่าหายาก นะก็เป็นไม้ป่าสมุนไพรด้วยนะ ก็คือต้น สมอไทยเรานี่แหละฮะนะ วันนี้พามาดูว่า สมอไทยเนี่ยต้นอายุเจ็ดปีนะ เจ็ดถึงแปดปีเนี่ย เขามีลูกนะ ก็ปลูกไว้ในสวนของโรงพยาบาลนะ มีลูกละ เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะปลูกสมอไทยถ้าปลูกแบบธรรมชาตินะ ก็ประมาณสัก หกเจ็ดปีแล้วก็น่าจะ มีดอกให้ชมกันมีลูกให้ชมนะ นี่แหละไม้สมุนไพรไทยนะต้องช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้ฮะ ในโรงพยาบาลของเราที่น้าเล็กหาเจอเนี่ย มีอยู่ประมาณสัก สามต้นนะ ตอนนี้ก็ออกลูกทั้งสามต้นเลยนะ เดี๋ยวไปดูฮะว่าต้นมัน อ่ะครับผมโซนนี้ก็ เป็นโซนของไม้ป่าที่โปรดิวสิตเอามาปลูกไว้นะ เนี่ย ต้นนี้ก็เป็นต้นตะเคาะนะ ใครไม่รู้จักต้นตะเคาะลูกออกเปรี้ยวๆฮะเปรี้ยวมากๆนะ เป็นพวง ลูกเปรี้ยวๆเขียวๆ ก็ เป็นเด็กเลี้ยงควายเนี่ยก็เนี่ยต้อง น้ำพริกเกลือน้ำพริกปลาร้าเนี่ยเตรียมไปเลย อร่อยฮะอร่อย พูดมาแล้วน้ำลายมันสอนะ เนี่ย และอีกต้นก็คือนี่แหละ มีอีกต้นเนี่ยเป็นมะขามป้อมฮะมะขามป้อมสูงแล้วนะสูงใหญ่เลย เนี่ยปลูกไว้ประมาณสักเจ็ดแปดปีเนี่ย นี่ ทีเด็ดของวันนี้ก็คือนี่แหละ ต้นสมอไทยเรานี่แหละเนี่ย ไม้ป่าหายากตัวนี้สูงรวมสิบเมตรละนะ เจ็ดแปดปีฮะเนี่ยก็ถือว่าเป็นไม้ที่สูงใหญ่เหมือนกัน ดินดีนะแสงดี ปุ๋ยดี สูงแน่ๆนะ เนี่ย เจ็ดแปดปีนะใคร ดูว่าใครที่จะ ปลูกนะอยากจะปลูกไว้ตามรั้วตามสวนเนี่ยปลูกไว้ฮะ นะ ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรที่ใช้ในการแก้ไอนะกินแล้วชุ่มคอชื่นใจนะละลายเสมหะ นี่ต้น เส้นผ่าศูนย์กลางก็ ราวๆ ห้านิ้วนะประมาณห้านิ้ว หรือประมาณร่วมกับ เกือบยี่สิบเซนนะ เนี่ย ต้นสูงฮะ สูงรวมสิบเมตรนั่นแหละนะ ก็สมุนไพรไทยดีๆฮะนะก็เป็น หนึ่งใน ส่วนผสมของ สมุนไพรที่ชื่อว่า ตีผลานะก็มี สมอไทยสมอเทศแล้วก็ มะขามป้อม นะ นั่นเล็กพูดผิดฮะสมอไทยสมอพิเภกนะแล้วก็มะขามป้อมนะ นี่ฮะ มันร่วงเพียบเลยเดี๋ยวเรามาเก็บกัน เออเอาไปเนี่ยลูกสวยๆเนี่ย เดี๋ยวเอาไป จิ้มพริกเกลือนะจิ้มปลาร้าเนี่ยสุดยอดเลย เนี่ยของดีๆฮะ หรือเอาไปดองก็ได้ ดอง เป็นสมุนไพรแก้ไอ เนี่ยลูกยังสดๆนะฮะ ร่วงลงพื้นนี่ก็ยังโอ้ยนี่โดนแทะแล้ว โอ้โห ได้เยอะฮะได้เยอะนี่ตกน้ำก็มี ส่วนนั้นลูกกอล์ฟนั้นกินไม่ได้ อันนั้นไม่ใช่สมุนไพรฮะ โอ้โห ก็ได้เยอะอยู่นะก็ร่วมสิบกว่าลูกอะ โอ้โหล้นมือฮะล้นมือ เก็บจนได้ โอ้สุดยอดฮะ อ่ะครับผมสำหรับวันนี้น้าเล็กก็พามาดูต้นสมอไทยของเรานะ พร้อมกับ เก็บลูกด้วยนะ ก็จากประสบการณ์จริงนะว่า ปลูกประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีนะก็ได้ผลดกๆอย่างนี้แหละฮะนะปลูกแบบธรรมชาติ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ท่องไพรชมไม้ป่ากับน้าเล็กก็ พามาดูต้นสมอไทยกันครับครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ